ดอกทิวลิปนี้ขออวดหลายรอบหน่อยนะคะ เพราะว่าชอบสวย
เมืองเบียร์การ์เด้นสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูผักในบ้านนะคะที่ปลูกไว้นะคะ ก็จริงๆแล้วผักตรงนี้คือเป็นผักไอชุดใหม่นะคะ เพราะว่าชุดแรกนะคะคือบ้านผักนะคะก็คือชั้นวาง เขาเรียกว่าชั้นวางผักนะคะอยู่ที่ในบ้านผักนะคะ ในเรือนกระจกนะคะ มันผักบ้านผักนะคะโอ้ดูสิสภาพกระจุนกระจายเลย โอ้แม่เจ้าทำไมอะไรเป็นอย่างนี้ อ๋อ หัวใจจะสลาย
นี่คือพายุนะคะ จริงๆบ้านผักไม่ได้ปลิวนะคะ แต่ว่า อ่า คือชั้นวางผักนะคะ มันล้มลงนะคะ เนื่องจากการสั่นสะเทือนนะคะ ก็มาเริ่มปลูกผักใหม่นะคะ คือเพาะแล้วก็เอา มา อ่าใส่ในบ้านผักอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือรอบแรกก็คือ ภัยธรรมชาตินะคะ ภัยจากธรรมชาตินะคะ มันมีพายุเข้าจริงๆบ้านทั้งหลังไม่ได้ปลิวไปนะคะ แต่ว่าการสั่นสะเทือนนะคะ แล้วทำให้ชั้นของผักเนี่ยค่ะ ล้มลง นี่คืออ่าข้างในนะคะของบ้านผักอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือ คือหลายรอบเลย
ความอบอุ่นมันไม่เพียงพอนะคะกับในบ้านนะคะ เพราะว่าผักหลายชนิดนะคะ ชอบความอบอุ่นนะคะ ก็คือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีฮีตเตอร์นะคะ ที่เครื่องทำความอุ่นในบ้านผักก็คือมีบ้านผักอ่าแล้วก็ อ่าก็คือมันมันคือมันอุ่นกว่านิดนึงแค่หนึ่งองศาหรือประมาณนั้นนะคะ เวลามันหนาวก็หนาวจริงๆนะคะ
ไม่ได้คือดอกดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ คือข้างนอกบางวันมันก็มีหิมะตกนะคะ และบางวันนะคะก็คือมีพระอาทิตย์นะคะ กำลังตกดินนะคะ อันนี้เวลาสองทุ่มนะคะ ก็คือสวยนะคะ สวยได้บรรยากาศนะคะ สวยจริงๆค่ะ
ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ